พ่อโคตรลื่น โอเคโคตรมันเลย เยอะ ส้มตาโทบิตา โอ้ป้าขอถ่ายคลิปก่อนนะ มาถ่ายคลิปอยู่ นี่นะครับคือพ่อของผมเองนะคะ ชื่อปัน วันน้อง ฟ้ามาแนะนำตัวเลย อ่ะไม่มาเออจะถ่ายคลิปเนี่ยไม่ได้ยา อยู่เกม ไม่ได้ไม่ว่าที่โลโลบอกลูกนะ นี่ โอ้ยหยุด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  อืม ว้าตกใจ อ่าเริ่มเล่นครั้งแรกแล้ว ครั้งแรกเล่นครั้งแรก โอ้ยเชี่ยโอ้ ครั้งแรกหยุดหยุดหยุดเลย ผมเล่นครั้งแรกนะทุกคน โอ้ยเชี่ยเกือบ โอ้ดีนะไม่ใช่ผม โอ้ยตกใจไอ้ มาผมเล่นครั้งแรกก็ต้องเข้าใจกันหน่อย ก็เล่นครั้งแรกก็ไม่ได้จะโหดแบบต๊อกจิ๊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 กไม่ใช่อะนะ เฮ้อ แต่ไอ้นี่อะไรกัน สิบวิเองเหรอ ว่าชอบ ดูสิ มีเด็กเชี่ย ไม่รู้จักนะสุดนะเสื้อหน้าบุคคลคนหน้าข้างหลัง นี่ก็ ราชากล้ามใหญ่นะครับ นะ คนมีคนที่คนที่ ไปไหนเนี่ย ผมว่าเขาจะเซ็ตโยน เหยียบเหยียบเหยียบ ลำ
รอบ
โอ้กี่แหละ
มาเขาจะนอนแล้ว
โม้ยถ่ายคลิปอยู่
อันนอนแล้วจ้า
พรุ่งนี้วันเสาร์โมสามารถนอนดึกได้
ใช่เหรอ
ใช่
อะไรวะ
วันนี้วันศุกร์
เหรอ
ยายป้อมบอกเมื่อเช้าเมื่อเมื่อวานมาคิดว่าวันพฤหัส
ศุกร์สิบสามแล้ววันนี้
มาคิดว่าพฤหัส
วันนี้ฝันหวานศุกร์สิบสามฝันหวาน พานอนแล้วนะ
อืมเราก็หลงป้า <coughs> แต่ชาร์จมา ตกใจหมด บ้าของปูมาได้ไหม
ขอช็อกโกแลตเด้อ ฝันหวาน
มัน มันชาร์จไม่ค่อยได้ ป้าครับ ป้าครับ ป้า ป้าครับ
นะคะ
อย่าไปโดนสายชาร์จเยอะนะไม่งั้นมันจะชาร์จไม่เข้า
ไม่ได้ดูการ์ตูนหลายวันละดูการ์ตูนก่อนไหมล่ะ
ดูดิ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามดู ก่อนนอนก็ต้องดูการ์ตูนให้มันคลายเครียด มันจะได้มีแรงในการทำงาน
สามทุ่มครึ่งนะนะมอ
No โอ้ยทุกคน
อ้าวไม่ติดหรอ
อย่าไปก็บอกอยู่อย่าไปแตะ
เปล่า
ทุกคนผมแทบไม่ได้บ่นเลย ดียังไม่ได้บ่นโอ้ยตกใจ อ้าวฟันแล้วนะไอ้ฟันแล้วทำไมไม่ติดอ่ะ ไม่เป็นไรแต่ผมจะใช้ไม้เตยทุกคน มูจะ มูจะเติมเกม โอ้ เฮ้ยมึงลอยได้ไงอ่ะ สกิลอะไรวะ คนโคตรไปหา กิวลอยใช่ไหมมันก็ติดเลย ไอบีเอสมินิสเตอร์ โอ้ เฮ้ยตกใจหมดเลย โอ้ โอ้ เอ๊ะ กูหลุดอะายแล้ว วันนี้ผมก็จะทำคลิปสั้นลงนะทุกคน ขออภัยนะ อ่ะหนึ่งสองสามไป วีโนก่อนกลับก็แล้วกัน วีเอ้าอย่างนั้น วีโนซานชื่อนาเออมันบังคลิปไปหน่อย แล้วเราจะไปปิดคลิปตอนที่มันสูงสูงแล้วคนจะรู้ว่ามัน เป็นเออเออ มันจะเออ วีโนซันชูนาซัสซี โนซันเชโนแลนเชสไต แล้วก่อนนะทุกคน